สดชื่นกันไปครับก็สวัสดีครับคอบอลทุกท่านเลยละกันนะครับก็วันนี้ค่ำคืนนะครับวันพุธที่สิบสองนะครับมิถุนายนนะครับก็ถือว่าเมื่อวานนี้ครับสำหรับผลงานหน้าช่องนะครับทัพฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับและเป็นปกร้อยเปอร์ด้วยสำหรับคนเข้าใหม่นะครับก็ยินดีด้วยละกันนะครับส่วนในหมู่บ้านของเราเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเพดานบนนะครับทางด้านของช้างศึกทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ก็จบไปแบบพอดีคำสามประตูต่อหนึ่งรวมถึงทางด้านของอิรักนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ถล่มทางด้านของเวียดนามไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อหนึ่งเช่นกันนะครับพอไหมไม่พอแค่นั้นนะครับชุดโครงการอัลบั้มสองอัลบั้มสามอัลบั้มสี่เมื่อวานนี้แตกกันยกตียินดีกับสมาชิกครับที่เข้ามากว่าสิบเอ็ดท่านด้วยเมื่อวานนี้ครับใครที่สนใจแล้วกันนะครับอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทางเข้าอยู่ใต้คลิปเลยครับคลิกเข้ามากันได้เลยครับและพร้อมรับเสื้อกีฬานะครับหรือว่าเสื้อทีมชาติครับก็ไปใส่กันเลยคนละหนึ่งตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอมอบไม่ได้ศึกครับทางด้านของเซกุนด้าสเปนเลยละกันนะครับรอบเพย์ออฟนัดตัดสินนั่นเองครับก็เป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านเออีบาทีมระดับที่สามของตารางเกมนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้านนะครับเรอัลโอเบโดนั่นเองทีมระดับที่หกของตารางผลงานนะครับของด้านเออีบาถือว่าผลงานดีมากครับห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเป็นการชนะสองเสมอไหนเสมอกันไปสองแพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดก็ถือว่าผลงานดีครับบุกไปยันทางด้านของเรอัลโอเบโดไปได้ถึงศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมนัดแรกนั่นเองครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับเรอัลโอเบโดครับกับผลงานห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเป็นการชนะสองแพ้สองเสมอไหนเสมอกันไปหนึ่งนะครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวครับคู่นี้ครับก่อนเกมครับสื่อต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านเออีบากับเงื่อนไขวันนี้จะต้องชนะสถานเดียวนะครับเสมอไหนเสมอกันหรือว่าแพ้ไม่โอเคครับด้วยผลงานแล้วกันครับสำหรับทางด้านของเออีบาผลงานในยกแรกก็ถือว่าทรงๆกันไปนะครับเสมอไหนเสมอกันมานะครับเกมนี้เป็นเกมนัดตัดสินด้วยครับแล้วก็ผลงานของเออีบาหกนัดล่าสุดในบ้านไม่แพ้ใครยังไงคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับวัดใจครับมองไปด้านของเจ้าถิ่นอย่างด้านเออีบาเกมนี้ปิดประตูแพ้และมีโอกาสนะครับที่จะชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูในค่ำคืนวันนี้ครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันๆนะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับและค่ำคืนวันนี้ครับเราจะนับสามไปด้วยกันส่วนใครที่อยากจะลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันง่ายๆเลยละกันนะครับใต้คลิปวิดีโอคลิกเข้ามากันได้เลยส่วนค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ